ความเดิมในตอนที่แล้วยังไม่ต้องขยับแล้วพูดนะอยู่ที่เฉยก่อนนะอำนาจหมายที่จะปกครองโรคนี้ใครที่พยายามทำลายฉันตมันจะต้องพบกับความวิบัติมิโกะข้ามใช้โทรศัพท์จะไม่ได้เลยแค่ขอ้อความก็ไม่เป็นไรผมว่าที่ออพติมัส่งเรามาที่นี่เพื่อให้พวกค้นหาเราได้ยากขึ้นนะแต่ถ้าไม่รู้ว่าพวกเขาจะกลับไปที่ไหน แล้วจะหาพวกเขาเจอได้งไงอะบอกเรือยังว่าเพื่อนเขาอยู่ที่ไหนแม้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ตามรวมทีมและนำพลไปดาวไซเบอร์ตอนเดียวนี้เขายังอยู่จ็อกเว็บ่ันเมกาตรอนจ็อกเว็บจะเป็นการกลับมาที่เหลือเชื่อมาก นึกว่าสูญสินไปพร้อมกับไซเบอร์ตรอนสและใช่ใช่พวกเราก็คิดแบบนั้นรายงานการตายของฉันมาเร็วกว่าปกเราะกบรทะว่าลุกล้ำพื้นที่อของฉันบนไซเบอร์อยพวกมันทำลายสะพานข้ามอาวกาศฉันจึงขับไล่มันและการประมวลผลลั์ออกมาล้มเหลว พอรู้สึกตัวอีกทีตาของฉันก็บอดฉันรู้ทันทีว่าถูกปล่อยให้อยู่บนดาวเคร,ราะห์และการติดต่อไม่สามารถเข้าถึงได้ตอนนี้บาดแผลหายดีแล้วฉันได้เริ่มต้นการทดลองอีกครั้งความโดดเดี่ยวทำให้ฉันค้นพบงานวิจัยที่ยิ่งใหญ่กระทั่งวันนึ่งเครื่องมือของฉันค้นพบมวลพลังงานที่ระบุไม่ได้บางอย่าง ฉันจึงเดินทางไปสำรวจแหล่งที่่าไปจนสุดทะเลแห่งรัฐฉันเข้าไปช่วยลูกทีมที่นั่นและทราบประหักพังของโอเมกา้าหลอกแต่นี่ไม่ใช่การค้นหาที่ฉันคาดหวังมันนานมาแล้วกับคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบทำไมฉันถึงถูกทิ้งถึงถูกทอดทิ้งทำไม ระเบิดพลังหลักในตัวนายถูกทำลายสิ่งสุดท้ายคือทุกคนเห็นนายเข้บไปที่สะพานข้าวอากาศนั่นไม่มีใครเห็นนายออกมาอีกเลยฉันรอคำตอบนายอยู่ตอบมาแต่นายก็น่าจะรู้ที่ฉันแก้แคนให้เออดูเหมือนว่านายตายตอนนั้นก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะยุติเจ้าออโตบอทคริปจัมเปอร์นั่นนะ่ะ <c oughs> ระวังหน่อย t าร์สครีมหากยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรตามมาอย่าพึ่งพูดมากเลยท่านร้อยโคลเมกตรอนอนุญาาฉันเพิ่มนายู่ในทีมรบของเราแล้วล่ะเอาล่ะทุกคนฉันจะขอคำสั่งอย่างเป็นทางการซาร์สครีมจะเป็นผู้ดูแลกฎระเบียบของกองทัพทุกอย่างช็อกเวฟจะเป็นผู้ช่วยของฉันที่จะคอยดูแลระบบกลไกลทุกอย่างของเรา คือท่านหมายความว่าเราทั้งสองต่างต้องรายงานตรงต่อท่านไงละ่ะถูกต้องรับทราบแล้วครับท่านเมกตรอนอยู่หรือเปล่าใกล้ตัวเมืองแล้วนะไม่ดีกว่าตัวงเงินไม่พอแกสลินไม่ต้องเติมฉันจะไปข้างทางก่อนยืดขาสักหน่อย อยอมาสิทีมพร้มกระจัดกระจายหมดแล้วรวมถึงเราสองคนในตอนนี้ด้วยฉันไม่เชื่อหรอกแจ็คและนายก็ไม่เชื่อเหมือนกันมันก็ไม่เชื่อพวกคนมีมากกว่าเราเทียบเท่าหนึ่งต่อร้อยออโตบอทก็ไม่มีแล้วใครจะช่วยเราสงครามแห่งไซเบอร์ทรอนได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ยังน้อยต้องมีคนหนีไปหลบภัยแล้วพวกเขาไปอยู่ที่ไหน กระจัดกระจายพวกหน้ากลับที่แจสเวอร์ก่อนดีกว่าเพื่อรวมทีมพลม์อีกครั้งหนึ่งมือสนิทเลยหน้ากากยัางแบบเก่าๆกับก,บกราฟิกแย่ๆแต่เว็บไซต์ลับอาจจะมีแค่เราเท่านั้นที่้วผมเจอบางอย่างแล้ว ขาคือราชเกดไอคนนี้จะช็อกไวด้วยใจราบเรือสจริงนี่กระตอนกำลังเห่อเลยทำตามใจอย่างนั้นเหรอใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้กล้องพันล้านตัวที่อยู่ในมือพวกมนุษย์หน้าสมเพชนั่นหนึ่งในนั้นจะต้องจับตัตบัตมาได้บ้างละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ช่างบังเอิญอะไรชิ้นนี้นะทันไม่กระตอนได้ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจบางอย่างแล้วรูปถูก่ายเมื่อวานนี้ลงสุ่สารรถใกล้กับบูธแลนด์พาร์คผมจะไปทำความสะอาดและก็แทนที่เขาด้วยอัตบัตเฮ้อะไรมันยันอยู่อยู่เลยพวกแกก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม ตาร์สครีมฉันว่านายควรจะเชื่อฟังคำแนะนำช็อกเวฟบจะดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องพูดมากด้วยเชื่อฟังคำสั่งเหรอข้าไม่ใช่นักโทษนะท่านเมกาตรอนตอนนี้ฉนเฉลยออโต้บอร์ถือเป็นฐานข้อมูลที่ดีที่สุดกว่าฐานข้อมูลอินเทอร์เน็ตเรื่องนั้นข้ารู้ดีช็อกเวฟบข้าพยายามเข็นความจริงจากวินแจ็คหลายครั้งถ้าหากเขารู้อะไรก็ต้องดุดมาบ้างแล้วสิเอาล่ะ ดูสิว่าฉนั้นมันจะปิดปากเงียบได้นานแค่ไหนบางทีถ้าเราใช้วิธีเอามีดง้างปากมันอาจจะง่ายกว่าฉันแนะนำคอติคอลไซคลิกแพช์ฉันคิดว่าก็คงไม่มาอย่าก,กังวลไปนะมิโกผู้ทำลายรู้กฎเกณฑ์ดีแจกจะแสดงมันให้เห็นถ้าเขายังมีแรงอยู่ ทำนี่โหดีนะฉันคือเวกเกอร์ฉันทำได้เพื่อฉัน,แนะแต่นะทำไม่ได้ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งของพวกออโตบอทล้มเหลวครับท่านฉันรู้แล้ว แดูเหมือนว่าวีแจ็คจะมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าที่คุณจะเป็นนะครับท่านขอเพียงท่านอนุญาตเท่านั้นข้าจะไปจบชีวิตของมัดเดี๋ยวนี้เลยเดินได้แล้วจบอ่ะเฮ้ยถึงเวลาแล้วูท่านสตาร์สตรีมอยากให้การลงโทษครั้งนี้ตราตรึงเข้าไปในใจของ แล้วเจ้านั่นอยู่ที่ไหนที่คราดไม่กล้าทำเองเลยหรือไงนักระโดดเฮ้ยนักบินไม่ใช่หรอโอเคจะกระโดดแล้ว 我再给你生气了。 วิลแจ็คไม่ใช่เฉลยของสตาร์สครีมรายแรกที่แหกคุกอันที่จริงแล้วข้าเป็นคนปล่อยให้มันทำแบบนั้นเองนะแกว่าอะไรนะไม่ว่าเจ้านั่นจะไปที่ไหนทุกอย่างก้าวของมันถูกจับตาไว้หมดแล้วต้องขอบคุณอุปกรณ์ที่ข้าฝังใส่เจ้านั่นตอนที่มันไม่รู้สึกตัวดีกว่าคนทีก่กอายคลิกแพชชเน่าๆเป็นไหนไหน ตอนนี้เราได้แต่เฝ้ารอเฝ้าดูและคอยฟังว่าพวกมันจะรวมตัวกันใหม่เมื่อไหรแล้วจะได้ใช้กองเรือรบจัดก,การกับมันซะให้เรียบไปเลยเขาอ,อยู่ที่นี่แหละ นะครับเออราเชนออกไปได้กำลังทให้ฉันหมดพลังเร็วขนาดราเชนช่วยเราหาเอาตบอตัตอื่นนะครับเราไม่มีทางที่จะหยุดไม่กระตรอนได้หรอกสงครามมันจบลงแล้วแล้วเราแพ้คุณยอมแพ้แล้วเหรอเราจะยอมแพ้มันไม่ได้นะบอกมาสิว่าเราทำไรได้นะ ไม่มีการสื่อสารไม่มีสะพานข้ามมิติไม่มีฐานการจัดก,การข้อมูลอะไรสักอย่างเดียวนะมีผู้ถูกเรารู้ว่าสตาร์สครีมเจาะฐานข้อมูลสะพานข้ามมิติได้เพียงคนเดียวอะ่ะใช่โดยส่งยานอาวกาศของดิสติคอนเป็นกองหน้าแล้วมันทำอะไรได้บ้างละ่ะเทคโนโลยีของเซบ,บูตรอนไงล่ะครับมันอาจจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ตอนที่สตาร์สครีมกลับไปแล้วก็ได้อะ่ะบูฮเป็นข้อมูลที่ใช้ไม่ได้ออกซะเลย ไม่มีใครไปผู้นำของเราได้อีกแล้วนี่มันแค่เริ่มต้นนะนายจะต้องเริ่มโดยไม่มีฉันมีบางคนรอการต่อสู้อยู่ไม่มีใครอีกต่อไปแล้วแล้วครับรา้เชฟนอกจากเราและทีมของพวกเราอ่ะได้โปรดปล่อยให้ฉันอยู่อย่างสงบเถอะเราไปกันเถอะบี ข้ามาแล้วข้าค้นหาฐานเก่าทุกซอกทุกมุมแล้วไม่เจอร่องรอยและ็ดมแต่ผ้าพันแผลคอนของโซลาสพาไม่มีเหมือนกันพวกคอนจัดก,การเกลี้ยงเฮข้าเดกคอนก็ดีเลยนะสิ นายจะได้ฟื้นตัวเองเอติมสัสรอดีนะเขาน่าอาจจะอยู่ที่ป้อมปร,ราการเขาไม่กระตอนก็ได้นะไม่กตื่นได้เหรอทำไม,ไม,ไม ฉันได้ยินมาเสียงเครื่องยนต์ที่ไหนสักแห่งโอ้โหเจคกี้หายไปไหนปานี่ยประธานจาับพวกกลับเก่าอยู่น่าสิบขั่ว วางไรสาวน้อยอย่าบอกนะว่ามีเราแค่สามคนที่ปลอดภัยนะเมื่อรออะไรอยู่เล่าไปจัดการมันเลยเราจะไปที่ไหนต่อเราไปทานหรอไม่มีทานแล้ะกค้อนกวาดไปเรียบเลยเจ้าง้อนั่นอยู่ในการควบคุมของฉันแล้วเอาชนะพวกมันให้ได้เรียบออกหาตำแหน่งเดี๋ยวนี้ ของเรือรบของฉันเราอยู่ที่พิกัดแล้วครับท่านหญิงเลยผมมันเข้าใกล้ตำแหน่งของแกแล้ว เปปที่าและตุ้มรเบิร์ตฮะพวกมันพวกมันหลอกเราดูได้ยังไงว่าพวกนั้นติดตามนายอยู่ผะพวกมันเล่นไม่ซื่ออยู่แล้ว เลยรู้ว่าต้องซ่อนเครื่องติดตามเอาไว้อสิฮ่ฮ่เยี่ยมเลยแจ็กกี้แล้วเราจะไปไหนต่อไปกู้อาวุธยุโทโธปกรณ์จากเครื่องเจาะหินเสียงอาจจะดังสักหน่อยนะข่า แล้วก็เพิ่มพลังพยายามหน่อยสิเราต้องหาให้เจอโยโยโยนายวัดความถี <to <to ่กระแสอิเนอร์จรผิดแล้วล่ะแรเชนเอาละฉันกลับมาแล้วและพร้อมทำงานแล้วล่ะ การที่ออปติมัสให้ไว้ดูเหมือนจะหมดหวังแล้วความหวังที่แขวนบนเส้นได้นายคงรู้สึกหมดผลทางแต่อย่าเพิ่งกังวลไปเลยนะโอ้หลบอยู่ข้างหลังฉัน ดูเหมือนนายไม่ต้องการขี่กาดแล้วละ่ะอัลตาแมกนัสไม่เพียงแต่จะทำลายออโตโบอทไม่ได้แล้วยังทำให้พวกบันเพิ่มจำนวนได้อีกไม่มีใครเอาหัวพวกบันใหมาฉันได้เลย แล้วถ้าฉันทำได้นะท่านตอนถูกในระเทศไปที่ไซเบอร์ตรอนฉันมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์อยู่ตัวนี่ฉันเชื่อว่ามันต้องช่วยแก้ปัญหาในครั้งนี้ได้แน่ไซเบอร์นิกริกเอซิกเลยการสร้างล็อกช่วงชีวิตของไซเบอร์ตรอนฉันทําการขุดค้นหาตัวอย่างบนดาวเคราะห์และผลออกมาเป็นที่น่าพอใจพวกอัตบัตเลือกที่จะหลบลีกพวกเรา แล้วเลือกอะไรที่จะต้องไปตั้งตารอให้พวกมันกลับมาแล้วก็บึ้มโมดลยให้เลยเป็นโจกละ่ะจริงไหมน,นายเข้าใจผิดแล้วสิ่งที่เตรียมไว้โตเต็มที่แล้วเหลือแค่เคลื่อนย้ายออกจากห้องแลบ,บในไซเบอร์ตรอนก็เท่านั้นเองทั้งหมดนี่ก็เพื่อกระตุ้นสะพานข้ามอาวกาศ นี่ยังไงล่ะท่านเมกาตรอนที่สุดแห่งการล่าออตอม